สวัสดีทุกคนอยู่ในเกม Roblox เดินอยู่ใน map Isle นะครับ map นี้ก็จะเป็น map ที่อ่าเก่าแก่พอสมควรเลย map นี้ผมก็เคยมาเล่นอยู่นะแต่ว่าก็เคยเล่นไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ผมก็เห็นว่า map นี้เนี่ยทำไมอยู่ดีผู้เล่นแม่งแบบเอ้ยทำไมแม่งเล่นแม่งผู้เล่นแม่งเยอะขึ้นมาวะผมก็สงสัยแบบเออกลับมาเล่นบ้างดีกว่าเพราะว่าก็ไม่ได้มานานแล้วเนาะโอเคมาเริ่มเกมกันเลย มาครับเราเข้าเกมแล้วนะครับ เปิดเข้ามา โอ้โหขากระตุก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  โอ้โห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  โอเคครับครับเริ่มเกมมาแล้วครับโอ้โหตอนนี้อยู่กันในอ่า เรืออะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ปิงผมก็กำลังเพิ่มนะครับ มันเพิ่มไม่หยุดเลยท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าไงดีตอนที่ผมกำลังพากย์เสียงอยู่เนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังเอาไมค์พูดใส่เอ้ยระหว่างที่ผมกำลังพูดใส่ไมค์นะครับ คือคลิปเนี่ยมันกระตุกมากเลยระหว่างที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบ อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรนิดนึงนะ เออตอนนี้ผมก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันมีมาบังผมด้วยผมปิดก่อน ปิดได้ไหมวะโอเคผมปิดได้โอ้โหออกเรือมาแล้วครับโอ้โหเรือระเบิดโอ้โห โอ้โหเข็มขัดแม่งค้างเลย ลุยครับคัดเลย อะไรวะ โอ้โหโอ้โหหลุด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  หลุดโอ้โหพ่อแก้วแม่แก้วช่วยข้าด้วยช่วยลูกด้วยเอ้านี่ไงผมกลับมาละ โอเคนะครับเราจะโผล่มาบนเกาะร้างนะครับ อ่าไหนอ่าผมจำได้ว่าเราไปทางนั้นนะครับมันน่าจะมีของอะไรให้เก็บอยู่ถ้าได้จำได้นะครับ ไม่ได้เล่นนานก็หลงหลงลืมลืมเลยนะเออ โอเคอ่ะจริงด้วยตรงนี้มีอะไรให้เก็บนะครับแล้วก็มีคนยืนอยู่ด้วยแต่ว่าอย่าไปสนใจเลยโอเคเราเก็บของดีกว่านะครับ อ่าเก็บคีย์การ์ดก่อนเลย อ่ามีอะไร บี บี คอปแท็บเล็ตอ่าไหนเช็คหมวกอ๋อนึกว่าหมวกใส่ได้อะไรวะหมวกแค่จดหมายโอเคมาจดอ่าไอบีคอปแท็บเล็ต แล้วก็ อันนี้นะ journal generator อะไรอ๋อ อ๋อมันไอเนี่ยมันจดที่ที่แบบต้องใส่อะไรบ้าง generator มั้งนะไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่เล่นนานแล้วอ่ะ โอเคแต่เมื่อก่อนนะผมติดแบบนี้แบบติดแบบ เรียกว่าไงดีติดงอมแงมเลยอ่ะ เออ เล่นทั้งวันทั้งคืนได้เลยอ่ะเออ ตอนนั้นเล่นกับเพื่อนบ่อยมากนะครับ โอ้นี่คือเรือนะครับ มาเดี๋ยวเราไปตรงนั้นดีกว่าเราชุดเกาะดีกว่านะครับ ถ้าได้จำได้เนาะมันจะเหมือนจะมีชุดเกาะอยู่ตรงนั้น โอเคเดี๋ยวเรา อ่ารีบไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาเสื้อเกราะเสื้อเกราะอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะขึ้นไปบนหอคอยกันแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็น ที่ที่ดีที่สุดนะสำหรับผมนะเพราะว่ามันสูงดีแล้วก็ ป้องกันภัยอันตรายเราได้ด้วยนะครับโอเคดูกันว่ากล่องสูตรจะได้อะไรจะได้ศูนย์ปืนไรเฟิลไหมโอเคครับดูกันดูกัน โอ้โห Flamethrower กับ Energy Lancer ครับผมจะไปหา Flamethrower Energy Lancer มาจากไหนวะ โอ้ท่านผู้ชม เนี่ย มันแบบมันเป็นการ gamble มากเลยท่านผู้ชมแบบโอ้โห คือผมไม่สามารถรู้ได้ไงว่าว่าว่าในกล่องกระสุนมันจะให้อะไรผมมาแล้วมันให้ของวันนี้มา โอ้ผมคงจะรอดไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะครับ ผมคงจะไม่รอดแล้วแหละ <laughs> เออ แล้วก็มันจะมีไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นไอ้ตรง เรียกว่าไงดีมันจะเป็นแบบ อ่าแบบ warehouse ที่มันอยู่ใกล้ๆไอ้เนี่ยไอ้หอคอยที่ผมอยู่เนี่ยมันคือเป็นมันเป็น warehouse นะครับ แต่ว่า ผมคือผมลืมเอาฟิวส์ไปใส่ใน generator นะครับ คือผมจำไม่ได้แล้วไงเออผมไม่ได้เล่นนานจัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือผมไม่คนเดียวด้วย ผมไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นไงเออแต่ผมก็จะพยายามเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับ โอเคอันนี้คือแผนที่อ่าของเกาะนี้นะครับ ผมอยู่ตรงไหนก็ไม่สามารถ เดาได้นะครับ แต่ว่าผมจะลองเดินไปมั่วๆเผื่อที่ผมเนี่ยจะได้ไปตรงอ่าหอดูดาวได้นะครับ เนื่องด้วยความโหดของผมนะครับ ผมไม่ได้มาโผล่ที่หอดูดาว แต่ผมมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จะเรียกตรงนี้ว่าอะไรดี แต่อย่างน้อยตรงนี้ก็ยังมีของดีนะครับ มี climbing tool นะครับ ผมสามารถอ่ากับเกาะติดพวกแบบที่มันเป็นแบบทางชันๆได้ละ โอเค ไหนดูซิมีของอะไรให้หยิบอีกไหม Lantern โอเคดีอะ Makeshift Camera แล้วก็ Master Bypass Code อ่า Bypass Console นะครับ โอ้ย มี Ballistic Vest วันนี้อีก โอ้โห ไมาเป็นไรผมมี Ballistic Vest อันเดียวนี่ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันก็ประมาณห้าโมงนะครับในเกม โอเค ไป ก็ปรากฏว่าที่ผมเดินไปโดยที่ผมไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเดินมั่วหน่อย มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากจากบ้านผมนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะกลับมาไม่ทัน สุดท้ายผมก็กลับมาทันนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมจุดตะเกียงก่อน ผมจะมองเห็นนะครับ อะไรเนี่ย ถ้า อ๋อ นักโทษที่หลบหนีต้องโดนฆ่านะครับ โอเค เอ้ย มันหาผมไม่เจอหรอกนะครับ ผมแบบเก่งเกินนะ เออ ประสบการณ์เล่น Isle มาแค่ อ่า หนึ่งวินาที โอ้โห <laughs> หนึ่งวินาที โอเค มาเอาตั้งกล้องกันดีกว่า ปึ๊บ โอเค อ่าไงเราก็ได้ใช้ port viewer มาครับ มาเราดูกล้องดีกว่า โอ้ย อันนี้กล้องนะครับ ผมมีกล้องตัวอื่นอีก มีกล้องโรงงานที่เราไม่รู้ที่ที่เราไม่รู้นะครับว่าอยู่ไหน โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มันแค่วันแบบเริ่มต้นเฉยๆ เหมือนจะเป็นแบบพวกแบบ เอาง่ายๆมันเป็นแบบวันที่ไม่มีศัตรูนะครับ มีแค่ผีตาแดงๆที่จะคอยโผล่มา jump scare เราเฉยๆนะครับ โอเค ผมหยิบ scope rifle มาละ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนวันที่สองเลยดีกว่านะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในวันที่สองนะครับ ตอนนี้ก็จะโชว์อะไรอะไรสักอย่างให้เราดูนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ตรงนี้คือตรงไหนวะ น่าจะเป็นตรงที่ผมไม่เคยสำรวจมาก่อนตอนที่ผมเล่นช่วงแรกนะครับ เออ โอ้ เออ โอเค นานจังวะ เร็ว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  เร็ว เร็วดิวะ เออ โอเค ดับไปละ โอเคครับ เดี๋ยวมันก็จะโผล่มาเอง โอเคมาละ มา วันที่สอง การล่านะครับ การออกไล่ล่าครับ วันนี้เนี่ย เท่าที่ผมรู้มานะครับ จากประสบการณ์การเล่นภา- ภายในหนึ่งวิของผมนะครับ วันที่สองเนี่ย มันจะมีทหารออกมาไล่ล่านะครับ เพราะว่าเนื่องจากที่ มีอะไรวะ อะไรในแท็บเล็ตอะที่มันบอกว่า ถ้าพบเจอนัก อ่า อะไรวะ นักโทษที่หลบหนีไปเนี่ย ควรจะโดนฆ่าทิ้งนะครับ ก็นั่นแหละตามที่เขาบอกนะครับ ก็จะเขาจะส่งคนมาฆ่านะครับ เออ แต่ไม่รู้ว่าจะส่งมาฆ่าตอนไหน เพราะฉะนั้นผมต้องรีบๆนะครับ ผมรีบๆหาทรัพยากรแล้วก็เก็บของนะครับ เออ เนื่องจากด้วยความโหดของผมอีกแล้วนะครับ ผมเดินมาเจอหอคอยอีกแล้ว โอ้โห ชะตากรรมผมนี่มันติดอยู่กับหอคอยเนาะ ผมก็ได้ทำการสำรวจหอคอยแล้วนะครับ ปรากฏว่า ไม่มีอะไรที่ดูดีเลยนอกจาก Healing Spray นะครับ เป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราได้ช่วย heal นะครับ อะไรเนี่ย ถ้าเจอนักโทษ ให้ทำการประหารทันที โอ้โห ผมงานเข้าแล้วทุกคน โอเค ผมต้องรีบกลับบ้านแล้ว ครับครับครับ เจอกัน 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 ถึงจะข้ามวันข้ามคืนแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีทหารออกมาไล่ล่าผมนะครับ เพราะว่าเขายังหาตัวผมไม่เจอนะครับ อ่า ที่พรางตัวผมก็ไม่มี เขาหาไม่เจอได้ไงอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง เนี่ย เขาตามหาผมบนเกาะแบบนานจัดอะจนตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้ระวังตัวนะ เพราะว่าบนเกาะนี้มันแบบมันมีอะไรสักอย่างนะครับ เออ บอกมัน Isle นะ เกาะนี้มันเป็นเกาะปริศนานะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรมากอะเพราะว่ามันตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรน่าสนใจเลยนะครับ นอกจากควันที่มันอยู่ด้านนอกอะผมก็รู้เหมือนกันว่ามันคือควันอะไรนะครับ แต่ว่า ผมว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนวันที่สามกันเลยดีกว่านะครับ ตัดมาในวันที่สามนะครับ ผมกับเพื่อนๆที่ผมเคยเล่นด้วยเนี่ย ไม่เคยมาถึงวันที่สามมาก่อนนะครับ เพราะว่าตายตอนวันที่สองกันตลอดเลย แต่ว่าวันที่สามเนี่ยมันชื่อว่า Bad Omen ซึ่งหมายความว่าไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ แต่ว่าไป ผมรู้แล้วว่าตอนนี้หอดูดาวอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปกันนะครับ หอดูดาวจ๋ามาแล้วจ้ามาเอา Heat Vision Goggle แล้ว จะได้เห็นพวก Mercenary ได้ มาแล้วจ้า โอ้โห มืดตื้อเลย เพราะว่าสคริปต์แม่งบังนะครับ โอเคไหนโอเค เปิดได้ละ โอเคนะครับ อันนี้คือ Night Vision Goggle ไม่ใช่สิ เออ มันเอา Heat Vision นี่หว่า เออ ผมเอาผิดนะครับแป๊บนึง ผมเอาออกไงวะ อ่ะ โอเค back backspace โอเค นะครับ แล้วก็ Heat Vision เอา Heat เอา Heat Vision Goggle มาแทน เย่เยี่ยม ข้างบนน่าจะมีปืนนะ แต่ว่าผมน่าจะหยิบไม่ได้ เพราะกระเป๋าผมเต็มแล้ว แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทิ้งอะไรดี ถ้าจะทิ้ง climbing tool มันก็ดูไม่คุ้มนะ จะทิ้ง ballistic vest มันก็ตรงนี้บนนี้มันก็ไม่มี อ่า แล้วก็จะทิ้งอะไรไม่รู้เหมือนกัน ถ้าจะทิ้งมันก็ไม่ได้แล้วอะโอเค มาดูกันว่าข้างบนจะมีปืนอะไรดีๆไหม รีโวลเวอร์ครับ ปืนนี้ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ มีหกนัดเลย แต่ว่าผมก็ไม่มีกระสุนอยู่ดีอะเออ มาเป็นไรยังไงผมก็ต้องตายนะครับ มา แต่ไหนๆก็ไม่มีอะไรจะหายแล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะกำลังจะถึงบ้านแล้วนะครับ ผมปีนขึ้นไปก่อนใช้คำไม่ถูกปีนขึ้นนะครับ คุณรู้สึกว่ามี sniper scope เฮ้ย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 ลงกันลงกันลงกัน อยู่ไหนวะ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมาถึงบ้านผมแล้วทุกคน ไอ้พวกทหารมันมาถึงบ้านผมแล้ว แป๊บนึงผมต้องหาทางขึ้นนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็กลับบ้านมาเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอเนี่ย tool bag ไปสร้างของข้างนอกครับ ผมต้องลุ้นว่ามันจะยิงผมโดน หรือว่าผมจะสร้างทันไหมโอเค สร้างดิสร้างดิ สร้าง โอ้โห ล่วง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  โอ้ดีนะผมมีเกาะ โอ้โหกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนผมสร้างทันไหมวะ เข้าไม่ได้อีก เข้าดิวะ โอ้ยผมตัวอ้วนเกินโอเค โอ้ย ผมสร้างได้ไหมวะแป๊บนึงผมต้องดูก่อน โอ้ผมสร้างได้ครับผมสร้างได้โอเค รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วผมดูกล้องก่อน มันอยู่ไหนกันวะผมใช้ heat ก็กันได้ผมใช้ heat vision กันได้ปะ มันอยู่ไหนกัน มองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ถ้าผมมองไม่เห็นผมก็เอาปืนยิงมันไม่ได้อะเด โอ้ ตอนนี้ชุดเกราะผมเหลือแค่ร้อยนะครับถ้าผมโดน sniper ยิงอีกทีนี่คือผมเออเกราะผมแตกนะครับ เอาไงดีวะขนาดผมปรับกราฟิกเต็มมาแล้วผมยังมองไม่เห็นเลยโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปยืนตรงนี้อยู่แล้วกันนะครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยติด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 ชิบหายโอ้ โอ้โห ล่วงครับล่วงครับ โอเคโอเคเฮ้ยผมเห็นมันแล้วผมเห็นผมเห็นมันแล้วผมเห็นมันแล้ว เดี๋ยวก่อน ผมสามารถดักยิงมันยังไงได้บ้าง แป๊บหนึ่งนะ มันมีตัวไหนใกล้ผมบ้าง สไนโหเกาะผมแม่งพังแล้วด้วยไงประเด็น ผมตายแน่เลยผมโดนยิงตายแน่ๆ โหแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมต้องพยายามแบบแอบซ่อนอยู่ใครไม่ถูกผมก็ทิ้งไว้บนบ้านอีกโอ้โห ไม่น่าติดเลยโอเค มันมามันมันจะมามันจะมาแล้วผมกดกดกดยิงไปหนึ่งปืนไม่เล็งปืนไม่เล็งให้ปืนมันไม่เล็งให้ท่านผู้ชมโอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อยตาย
เองก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพราะไม่งั้นผมผมจะโผล่ไปบ้านคุณนะครับ